คลิปปาโต้ดีกว่า หาช่องปาโต้แป๊บ นี่ไง ไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้ใช่ไหม ปาโต้จีน
มาว่าผมทำไมครับผมยังไม่อยากจะโดนฟ้องยูทูบครับ ผมบอกให้ก่อนนะครับว่า ถ้าผมเป็นคนที่ฉลาดอยู่กับ
ปาโต้เดี๋ยวสรุปแกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยไปใจเย็น ด่ามันด่า
ขอพ
เขาสำนึกผิด ดูครับทีหนึ่ง โอเป็นทีมต้องตัวปลอม
ระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอ
สำนึกผิดแล้วไปดูช่อง มันไม่จริงหยุดบล็อกผมเถอะลงคลิปไม่ได้จริงโอ โดนฟ้องนะมันไม่จริง หยุดบล็อกเถอะ ได้ เจ้า ฉันจะด่าแกไปตลอด ได้ ช่วงนี้ใช่ไหม ด่าปาโต้อะ ได้ มือ
ไปแล้วนะ
ทุกคนอยากเห็นท่า
ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้
มานักใช่ไหม
ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้
นี่ ดูเอาไว้
พอใจแล้วยังทีนี้
ไลฟ์
พอใจแล้วยัง ไปแล้วนะ ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้ ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้ พอใจแล้วยังทีนี้ พอใจแล้วยัง ไปแล้วนะ ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้ ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้ พอใจแล้วยังทีนี้พอใจแล้วยัง
อืม
ไปแล้วนะ ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้ ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้ พอใจแล้วยังทีนี้พอใจแล้วยัง
ดูเองแล้วกันแกมาดูคลิปเนี้ย
ไปแล้วนะ ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้ ดูคอมเมนต์ที่วงไว้ให้ พอใจแล้วยังทีนี้ พอใจแล้วยัง
แต่มันไม่สำนึกง่ายๆหรอก
ขอพระทำ
จบ
มาว่าผมทำไมครับผมยังไม่อยากจะโดนฟ้อง YouTube ครับ
ดราม่า ดราม่า ที่คือ
ผมบอกให้ก่อนนะครับว่า
มันผาโต้ ห้าวกันนักใช่ไหม
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก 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 ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
เออ สำนึกผิดก็ดี
ขอพระทำโทษ